รู้กันไหมครับ ว่าการกินโปรตีนไม่พอเนี่ยมันทำให้ภูมิแพ้ของคุณหนักขึ้นได้นะ ใช่ครับ หลายคนเนี่ยเป็นภูมิแพ้เรื้อรัง ทั้งที่ปัญหาเนี่ยมันเริ่มมาจากภูมิคุ้มกันของเรามันอ่อนแอครับจากการขาดโปรตีนในแต่ละวัน เข้าใจง่ายๆนะครับว่าโปรตีนเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักในการที่จะสร้างเม็ดเลือดขาวและแอนติบอดีขึ้นมา ถ้าเราขาดไปเนี่ยการตอบสนองต่อฝุ่นอากาศเย็น หรือว่าการเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะแรงขึ้นกว่าเดิม แต่พอเรากินโปรตีนพอหลายอย่างก็จะดีขึ้นครับ จามลดลง อักเสบลดลง หรือแม้กระทั่งคัดจมูกลดลงครับ เพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้อย่างสมดุลมากขึ้น แต่ปัญหาคือชีวิตจริงของเราเนี่ยมันหากินโปรตีนให้มันถึงเนี่ยยากมากครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเร่งรีบ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ค่อยกินเนื้อนมไข่สักเท่าไหร่ ผมเองก็เป็นแบบนั้นมาก่อนครับ กินไม่ครบเลยแต่ละวัน เลยต้องมองหาโปรตีนที่ย่อยง่าย ไม่หนักท้อง กินสะดวก ก็เลยมาจบที่โปรตีน Nutrilite All Plant เนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันเป็นพืชล้วนเนาะย่อยง่าย กินสบายไม่หนักท้องมากทำให้ผมกินโปรตีนถึงทุกวันโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะเลย ถึงผมจะไม่ได้เป็นภูมิแพ้นะครับ แต่อาการที่มันเข้าข่ายคำว่าภูมิแพ้มันหายไป ไม่ได้เกิดจากโปรตีนพืชวิเศษนะครับ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องของการกินโปรตีนถึงเท่ากับภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนั่นเองครับ อยากให้ลองเช็คกับตัวเองดูนะครับ ว่าวันนี้เรากินโปรตีน 1-1.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลไหม เพราะต่อให้เป็นภูมิแพ้มานานนะครับ ถ้าเริ่มจากการปรับโปรตีนก่อนเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นเยอะมาก ถ้าอยากรู้ว่าควรกินโปรตีนวันละเท่าไหร่ หรือว่ามีรสไหนที่คุณชอบพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ